ติด
สวัสดีครับ วันนี้หมอหนุ่มนะครับ วันนี้คนไข้มาจากไหนนะครับ
มหาชัยค่ะ
พูดดังๆมาจากไหนครับ มหาชัยนะครับ
ค่ะ
อาการเป็นยังไงครับวันนี้ครับ
แข็งไปหมดโอ้
อึ๊บเป็นไงครับ
โอ้ย
ร้องมาเลยครับดังๆนะครับอึ๊บอึ๊บ ไปถึงไหนแล้วครับ วิ่งไหนครับ
โอ้ยอยู่ตรงบ่า
แป๊บนึงครับวิ่งนะได้ยินเส้นไหมครับ
โอ้ย โอ้ได้ยิน
อันนี้หมอหนุ่มครับใครเดินทางมาสายใต้ใหม่ตลิ่งชันก็โทรหาหมอหนุ่มนะครับ
โอ้
0892218281 ถ้า you come back to Thailand you telephone me 0892218281. ถ้า you no understand you talk about information you are talk about Thai people I wanna go to บ้านริมน้ำรีสอร์ทแล้ว
อ้าย
you talk about Thai people I want hotel หนุ่ม 0892218281. Have you how long have you been in Thailand? Yeah, talk about Bangkok. I want to talk you know.
เอ ้ย
You ready? Okay.
อ้าย
โอเค สวัสดีครับ วันนี้คนไข้ร้องน่าดูนะครับ ไหวนะครับ อีก 20วิครับ
โอ้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 9 20อึ๊บ
เอออี อ้าย โอ้ย
เนี่ยครับก็เรียกว่าเส้นเข้าไปที่สะบักดูไว้นะครับ คนไข้ที่เป็นนะครับ เส้นคอเนี่ยครับ
เออ
ลงมาที่สะบักหลังแล้ว ที่เป็นพังผืดนะครับ
อ้าย
แล้วก็เส้นเอ็นยึดนะครับ ที่ในไหปลาร้าในคนคอนะครับพร้อมนะครับ
โอ้ ย เอ้ย
1 2ไม่ไหวบอกหมอหนุ่มนะครับอึ๊บ1
โอ้ ย
2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 10 9 20อึ๊บ
โอ้ย
หายใจลึกๆหายใจลึกๆครับอึ๊บ พร้อมนะครับเส้นที่2นะครับ ครั้งนี้นะครับ พร้อมนะครับ
เอ้ย
1 2ฮึบ นี้ไปไหมครับ
โอ้ย
อึ๊บไปถึงไหนครับ
โอ้ยเอ้ยตรงบ่า
ถึงไหนครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 3 4 5 6 7 8 9 20
โอ้ย โอ้ ย โอ้ย
ไหวนะครับ
โอ้ย
นี่แหละครับดูนะครับคนที่เป็น
อ่า
สะบักจมเส้นที่ขาที่เข่านะครับ เส้นจะยึดมาที่สะบักหลังและอกไก่ด้านหลังนะครับและสะบักหลักเพชรนะครับ ใต้เท้าชาอะไรก็ว่านไปนะครับ มาหาหมอหนุ่มก็
อ่า
โทรมาก่อน1 ชั่วโมงครับเพราะหมอตื่นตั้งแต่เที่ยงครับ
อ่า
รักษาถึงตี 4ทั้งไทยทั้งฝรั่งทั่วโลกแล้วครับ
โอ้ย โอ้
โทรมาหาหมอหนุ่มก่อนนะครับ
ย อ่า
คนไข้เดินทางมาจากที่ไหนครับหมอลืมนะครับ
มหาชัยค่ะ
มหาชัยครับ เดินทางมาลำบากไหมครับ
ลำบากอ่าโอ้ย
ครับ ผม
อ่า
อืบ อืบ
อ่า
หายใจครับ
อ่า
ไหวนะครับ
อ่า สามต่อ
เส้นเป็นเส้นเล็กๆเลยนะครับ
สามต่อรถน่ะ
ครับ
อ่า
พร้อมนะครับ ใช้ไม้นิดนึงครับ
เออ
อย่าให้โดนกระดูกเขานะครับ อันนี้ก็คือลงเส้นแล้วก็จัดเส้นนิดนึงนะครับ
เออ อ่า
ไปที่กล้ามเนื้อและเส้น อึ๊บ
เออ เอ
วันนี้ฟ้าร้องฝนจะตกนะครับพร้อมนะครับ
อ่า โอ้ย
โอเคครับไม่โดนกระดูกนะครับแค่ดันเข้าไปในเส้นเอ็นนิดนึง
อ่า
เอาพังผืดให้ออกนิดนึงครับอึ๊บ
อ่า
อึ๊บ
อ่า
อึ๊บ พร้อมแล้วครับใช้ขวด เย็นๆนิดนึงนะครับ พร้อมนะครับ ถอยหลังมาเลยครับอึ๊บ พร้อมนะครับ
ค่ะ
อึ๊บ
โอ้ย
อึ๊บ
โอ้ย
ไม่เจ็บนะครับ เรียกทางพังผืดที่คอนิดนึงครับ
โอ้ย อยู่ตรงบั้นท้ายมันเสียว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 
นะครับเสียวด้านท้ายครับเส้นมันตึงนะครับ พร้อมนะครับสองข้างกันนะครับ
อ๋ออ๋อ
พร้อมนะครับ
โอ้
หนึ่งสองฮึบ
เอ้ย
อันนี้ไปไหมครับ
โอ้ยไปไหน เออ
ไปไหมครับ
โอ้ยไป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 
ไปลงแขนไหมครับ อึ๊บอึ๊บ
โอ้
อึ๊บ
อะ โอ้ย
มาที่แขนครับ
มันเหนื่อยเนี่ยพูดถึง
เหนื่อยครับ <laughs> จับเส้นเหนื่อยแน่นอนครับพร้อมนะครับ อึ๊บ นี่นิ้วนี่กระดกเองนะครับ
โอ้
คุณไม่ได้กระดกนิ้วเองนะครับ
ไม่เปล่า
วิ่งไปถึงปลายนิ้วไหมครับ
อ๋อ โอ้
ไปกี่นิ้วแล้วครับ
เอ้ยอย่าถึงแล้ว
กี่นิ้วครับ ไปกี่นิ้วแล้วครับ
โอ้ยโอ้
กี่นิ้วครับ กี่นิ้วครับ
โอ้ย
ไปกี่นิ้วแล้วครับ
โอ้
อึ๊บ
ย
ดึงไหมครับเดี๋ยวหมอจะรูดเส้นเข้าไปด้วย
โอ้
ดึงลังไปด้านนู้นนะครับ ดึงไปแล้วครับดึงแล้วครับอึ๊บอึ๊บ
โอ้ย
อึ๊บ
อ่า
อึ๊บ
อ่า
มานี้ครับ นี่ยอดเจดีย์นะครับ
โอ้ย
ถ้าร้องมาร้องมาเลยนะครับมันจะเจ็บจี๊ดเหมือนเข็มทิ่มเลยครับ
โอ้
อึ๊บ
ทำไมมันเหนื่อยเนี่ย
ตอนนั้นแหละครับคืนนี้หมอเจ็บเลยอึ๊บ
เอ้
ถึงไหมครับ
ย
ถึงไหมครับ
เออเหมือนเข็มทิ่มเลย
เหมือนเข็มทิ่มนะครับ
โอ้ย
ไม่ไหวร้องมาเลยครับให้ลมออกมาเลยครับให้ลมออกมาเลยครับ
โอ้ย โอ้ย
ให้ลมออกมาเลยครับ อึ๊บให้ลมออกมาเลยครับ
โอ้ย
อึ๊บอึ๊บ
โอ้ย
อึ๊บ ก้มหัวลงมาครับก้มหัว
เอ้
หันหน้าทางซ้ายนิดนึงครับ
ย
อึ
อุ้
๊
ย
บอึ๊บ
โอ้ย
พร้อมนะครับอึ๊บ
โอ้
อึ๊บ
ย
อึ๊บ อึ๊บ นี่คือเส้นเจดีย์นะครับยอดเจดีย์
โอ้ย ทนไม่ไหว
เส้นเลือดมาแล้วครับมา3เส้นแล้วแป๊บนึงครับไม่ไหวบอกเลยนะครับเส้นเลือดมาครับมาเส้นที่2 นะครับ
โอ้ย โอ้ โอ้ ย เวียนหัว
ปล่อยเลยครับเพราะว่ามีความดันเยอะไหมครับ
โอ้ย ไม่มีปกติ
ไม่มีแต่ว่ามันรองไม่ไหวมันปวดนะครับ
อืม ความดันปกติ125 100
แต่ที่มันเหนื่อยเพราะมันเส้นเลือดมันวิ่งใช่ไหมครับ
อ่ะ
ถอยหลังมาครับ
โอ้ย
แขนที่สองนะครับ ไม่ไหวก็ร้องเหมือนเดิมครับ พร้อมนะครับ พร้อมนะครับหมอหนุ่มนะครับ อยู่สายใต้ใหม่ตลิ่งชันใครจะเดินทางมานะครับแต่ต้องมา เช้าๆหรือเที่ยงไปแล้วครับ4 โมงเช้าไปแล้วว่าหมอนอนดึกยันตี 4ครับหมอต้องรักษาทั้งฝรั่งทั้งคนไทยครับ ต้องเดินทางไปรักษาฝรั่งครับ อึ๊บ พร้อมนะครับ 1 2ฮึบฮึบไปกี่นิ้วแล้วครับ
โอ้ ย
อีกทีแล้วครับ
โอ้
อีกครับ
ย โอ้ย
ดึงไปด้านนู้นเลยครับดึงลังนะครับพร้อมนะครับเดี๋ยวหมอจะรูดนะ
โอ้ย
ดึงไปด้านนู้นเลยครับ
โอ
อึ๊บ้
ย
ไปไหมครับ
ไป
หลุดแล้วครับเส้นไหน
เอ้ ย
วิ่งไปถึงปลายเท้าไหมครับไอ้ปลายนิ้วครับ
ไป
1 2รูดครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 4 5 6 9 20
โอ้ย
ครับยอดเจดีย์ครับ ไม่ไหวก็ลองมาแล้วครับ พร้อมนะครับ อึ๊บ ได้ยินนะครับพร้อมนะครับ1 2ฮึบ ถึงไหมครับ
ถึงเลย
ร้องมาเลยครับร้องมาเลยครับ
พอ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 
เบาครับเบาครับ
พอ
เอาเลยครับ
พอพอ
แรงนิดนะครับ
โอ้ย
1 2ฮึบ
โอ้ยพอ พอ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 
เหมือนเข็มทิ่มเลยนะครับ
เข็ม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 4 5 6 7 8 19 20 อืม
ปวด ปวด
อืม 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 อืม
โอ้
รู้สึกไงครับว่าหมอจับเส้นเป็นยังไงครับ
จับเต้นที่เคยไปจับที่
ครับเหมือนกันไหมครับ
โลตัสพระราม2เมื่อก่อนนี้หลายปีมาแล้วไม่เหมือนนี้เนี่ย
ครับ คนละอย่างใช่ไหมครับ
แต่นั้นหมอคนจีน
มาเจอหมอหนุ่มคือจัดหนักนะครับ
หมอคนจีนโอ้ย
อึ๊บนี่ถึงนะครับ ถึงนะครับอึ๊บ
ถึง
อึ๊บ
โอ้
อึ๊บ
ย
อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ
โอ้
อึ๊บวิ่งไปถึงไหนครับ
ย
ถึงปลายนิ้วไหมครับ
ถึง
เอ๊บ
โอ้ย
อึ๊บ
โอ้ย
อึ๊บ ครับ
โอ้ย
อึ๊บ ถึงขาถึงหลังนะครับนอนครับนอนไหมครับ นอนไหวไหมครับนอนหงายครับนอนหงายเดี๋ยวหมอดูขาให้
โอ้ย
ขาขึ้นมาเลยครับโทษนะครับ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ครับ
พูดไม่เป็นผู้เป็นคนละ
นอนเลยครับ อึ๊บอึ๊บ หมอดูขาให้แป๊บนึงครับ
โอ้ย
อึ๊บ
โอ้ยโอ้ย
อึ๊บ อึ๊บ หันหน้ามาด้านนี้นะครับ ตะแคงด้านนี้ตะแคงด้านขวาด้านนี้โอเค อึ๊บอึ๊บ ยกหัวขึ้นมาเลยครับยกหัวขึ้นมาเลยโอเคอึ๊บนี่ถึงไหมครับ
โอ้ย
เดี๋ยวเอาหมอนรองหัวแป๊บนึงครับ
โอ้ย
ขึ้นมาครับอึ๊บ นะครับพร้อมนะครับขออนุญาตนะครับ อึ๊บ อึ๊บ อันนี้ถ้าไม่ไหวก็ร้องมาดังๆเลยนะครับ พร้อมนะครับ 1 2ได้ยินไหมครับได้ยินเส้นไหมครับ
ได้ยินจ้ะ
อึ๊บไม่ไหวก็ร้องนะครับ
เอ้ย
ไปถึงปลายเท้าไหมครับ ถึงไหมครับ
ถึง
อึ๊บ กี่นิ้วแล้วครับ
โอ้ย
พร้อมนะครับเนี่ยเจอเส้นเอ็นแล้วครับ อึ๊บเจอเส้นเอ็นแล้วครับ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ
โอ้ย
อึ๊บ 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 ยกหัวขึ้นมาครับยกหัว
โอ้ย
อึ๊บดีดนะครับดีดเส้นนะครับ
โอ้
อึ๊บ
ย
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ
โอ้ย
โอเคครับ
โอ้ย
อึ๊บ ยกโตขึ้นมาเลยครับ ยกหัวขึ้นมานิดนึง ขึ้นมาครับ โอเค เดี๋ยวเธอนิดนึง นะครับไหวไหมครับ ครับนอนแล้วยกตัวขึ้นนิดนึง โอเคครับ พร้อมครับ เอาหัวมาด้านนี้พัดลมนี้ครับ โอเคนะไม่ไหวบอกหมอนะ อึ๊บ พร้อมนะครับ 1 2ฮึบอึ๊บดึงเส้นเอ็นนะได้ยินนะครับ หันหน้า
ได้ยิน
หันหน้าไปหันหน้าเนี่ยโอเคอึ๊บ
โอ้ย
อึ๊บ
โอ้ย
อึ๊บ 1 2 3 4วิ่งถึงไหนครับ
โอ้ยวิ่งถึง
ปลายเท้าไหมครับ
ปลายเท้า
1ไปกี่นิ้วแล้วครับ
โอ้ย
ไปกี่นิ้วแล้วครับ
โอ้ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อึ๊บ เส้นนะครับ
โอ้ย
ได้ยินนะครับ
ได้ยินโอ้ย
อึ๊บ ได้ยินไหมครับเส้นนี้ครับ
ได้ยินจ้ะ
โอเคพร้อมนะครับ 1 2นี่ไปไหมครับ
โอ้ยไปแล้วไปแล้ว
อึ๊บวิ่งไปถึงไหนครับ
โอ้ยข้อเท้า
ข้อเท้านะอึ๊บ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหนื่อยแทนนะครับ ต่อไปเส้น นี้เท้า ครับแป๊บนึงนะครับ พร้อมนะครับ ทีนี้เจ็บนะครับ 1 2ฮึบอึ๊บไม่ไหวบอกเลยนะครับ ไหวไหมครับอึ๊บ 1 2 3 4 5เบานะครับเบาพร้อมอะไรบอกเลยครับ พร้อมอะไรบอกเลยครับ ไม่มีความดันไม่มีเบาหวานนะครับ
ไม่มีไม่มี
โอเค พร้อมอะไรบอกเลยครับ
ค่อยๆค่อยๆ
อึ๊บ แรงนิดนะครับ
อ้าย
ค่อยๆนะครับ
เอ้ย
พร้อมนะครับ แรงสัก10 วินาทีนะครับ พร้อมไหมครับ
อ๋อ
หันหน้าไปทางขวาครับ โอเค พร้อมครับหนึ่งสองอึ๊บ
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ยพอแล้ว
เบาเลยครับเบา
โอ้ย
อีกทีนะครับ พร้อมอะไรบอกเลยครับ
โอ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ครับ รู้สึกว่าคลายไหมครับ เส้นคลายนะครับ ฮะ เอาเล่าอาการนะครับ รู้สึกเมื่อกี้กับตอนนี้ต่างกันไหมครับ
ต่างกันนะ
แต่มันเหนื่อยนะครับ มันเหนื่อย
มันเหนื่อย
ร้องอะไร
เฉย
ร้องมาครับ ไม่ต้องอายครับ เพราะคนที่เขาดูเขาจะได้รู้ว่า
มันไม่อายแล้วมันเจ็บมันปวดมันไม่อายแล้ว
ครับ <laughs> ครับ พร้อมนะครับ
โอ๊ย
หันหน้าไปด้านนี้นะครับ หน้าขวามือครับ โอเคกระโดดตัวขึ้นมาครับ ลุกขึ้นมาเลยครับ ลุกไหวไหมดูว่าลุกไหวไหม
โอ๊ยพอแล้ว
โอเค ลุกขึ้นมาครับ ลุกขึ้นมาครับหนึ่งสองฮึบลุกขึ้นมาครับหนึ่งสองฮึบ เป็นไงครับเส้นรู้สึกว่าเหงื่อออกไหมครับ
เหงื่อออก
โอเค เนี่ยแหละครับ คือจับเส้นครับ อันนี้เข่าขาไปโดนอะไรมาครับ
โดนกระเบื้องเสียบ
ไม่ได้ผ่าตัดนะครับ หมอต้องสอบถามอาการก่อนครับผม
กระเบื้องเนี่ย นานแล้ว
อีกครั้งครับดีดเส้นข้อนะครับ
เด็ก ตั้งแต่เด็กๆ
พร้อมไหมครับ หันหน้าไปขวามือนิดนึงโอเคนะ ได้ยินเส้นไหม
ได้ยิน
เส้นเลือดมาได้เห็นไหมครับ เส้นเลือดขึ้นประมาณ5 เส้นแล้ว
อ่า
เส้นเลือดฝอยเส้นเลือดใหญ่ขึ้นมาหมดแล้วครับ
อ๋อ เออ
เมื่อกี้มันไม่ขึ้นนะครับ
เออ
เอาครับ พร้อมนะครับ
อ๋อ
หนึ่งสองฮึบ
อ๋อ อ๋อ
อึ๊บอาจจะเกร็งครับจะเกร็งครับ เส้นมันหนีครับ พร้อมนะครับ ได้ยินนะครับ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆได้ยิน
ได้ยินนะ
เอ้ย
หนึ่งสองฮึบอึ๊บ
โอ๊
อึ๊
ย
บหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10โอเค
โอ๊ย